หน้ายี่สิบเอ็ด สองหนึ่ง มาเถิดเชิญมาเราคริสตชน แม่ยาแม่จนสู้ทนไม่หนี หวังพึ่งพระองค์ผู้ทรงปราณี สู่พระแท่นนี้ด้วยใจปรีดา เชิญร่วมจิตใจถวายมิสา แด่องค์ผู้บานด้วยใจหันษา พร้อมกับพระกายแห่งพระบุตรา กายใจลูกนี้ขอถวายพระองค์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระราชทานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
สวัสดีครับเช้าวันนี้เราวอนขอพระพรจากพระเพื่อเราจะได้เจริญชีวิตอย่างดีเราขอพระเป็นเจ้าได้ทรงปัดเป่าความหนักใจของเรา ให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปที่ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าก็สารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสัมภานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์และนบุตรทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิวรณ์พระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปให้นำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนาข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพสถิตนิรันดรโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีจิตใจจงรักภักดีปฏิบัติตามพระประสงค์และรับใช้พระเดชานุภาพของพระองค์จากใจจริงตลอดไปด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเอเฟซัส พี่น้องท่านทั้งหลายตายแล้วเพราะการล่วงละเมิดและเคารพ พระเพราะบาป ครั้งหนึ่งท่านเคยดำเนินชีวิตตามโลกีวิสัย อยู่ใต้อำนาจเทพนิกรเจ้าปกครองชั้นบรรยากาศ คือจิตที่ทำงานอยู่ในมนุษย์ที่ไม่ยอมเชื่อฟัง เราทุกคนก็เคยประพฤติเช่นนี้ในอดีตปล่อยตนตามราคะตัณหา ปฏิบัติตามตนตามความต้องการ และความคิดโดยธรรมชาติฝ่ายต่ำ เราจึงน่าจะถูกพระเจ้าลงโทษเช่นเดียวกับคนอื่น แต่พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา ทรงสำแดงความรักยิ่งใหญ่ต่อเรา เมื่อเราตายไปแล้วเพราะการล่วงละเมิด พระองค์ก็ทรงบันดาลให้เรากลับมีชีวิต กับพระคริสต์เจ้า ท่านได้รับความรอดพ้นก็เพราะพระหรรษทานพระเจ้าโปรดให้เรากลับคืนชีพพร้อมกับพระคริสต์เยซู โปรดให้เรามีที่นั่งในสวรรค์พร้อมกับพระคริสต์เจ้า เพื่อจะทรงแสดงพระหรรษทาน อนุดมล้นเหลือ ของพระองค์แก่มนุษย์ทุกยุคทุกสมัยในอนาคต โดยทรงพระกรุณาต่อเราในพระคริสต์เยซู ท่านได้รับความรอดพ้นเพราะพระหรรษทานอาศัยความเชื่อ ความรอดพ้นนี้ไม่ได้มาจากท่านแต่เป็นของประทานจากพระเจ้า มิได้มาจากการกระทำใดๆของท่าน เพื่อมิให้ใครโอ้อวดตนได้ เราเป็นผลงานของพระองค์ถูกสร้างมาในพระคริสต์เยซู เพื่อให้ประกอบกิจการดีซึ่งพระเจ้าทรงกำหนด ล่วงหน้าให้เราปฏิบัติ พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
แผ่นดินทั้งมวลเอ๋ยจงโห่ร้องสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดจงรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความยินดี จงเข้ามาเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระองค์จงโห่ร้องด้วยความปรีดา จงรู้ไว้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงสร้างเราเราเป็นของพระองค์ เป็นประชากรของพระองค์เป็นฝูงแกะที่ทรงเลี้ยงดู เชิญรับ
จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
จงเข้าประตูของพระองค์พลางขับร้องขอบพระคุณจงขอบพระคุณพระองค์ และถวายพระพรแด่พระนามของพระองค์เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้ามีพระทัยดี ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจความซื่อสัตย์ของพระองค์คงอยู่ทุกยุคทุกสมัย เชิญรับ
จงนมัสการพระเป็นเจ้า ในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
เชิญยืน
อัลเล ลูยา อัลเล ลูยา อัลเลลูยา
ผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา
อัลเล ลูยา อัลเล ลูยา
อั
อัลเล
ลเลล
ลูยา
ูยา พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นประชาชนคนหนึ่งทูลพระพระเยซูเจ้าว่าพระอาจารย์โปรดบอกพี่ชายข้าพเจ้าให้แบ่งมรดกให้ข้าพเจ้าเถิดพระองค์จึงตรัสกับเขาว่ามนุษย์เอ๋ยใครตั้งเราเป็นผู้พิพากษาหรือเป็นผู้แบ่งมรดกของท่าน และพระองค์ตรัสกับคนเหล่านั้นว่าจงระวังและรักษาตัวไว้ให้พ้นจากความโลภทุกชนิดเพราะชีวิตของคนเราไม่ขึ้นกับทรัพย์สมบัติของเขาแม้ว่าเขาจะมั่งมีมากเพียงใดก็ตามพระองค์ยังตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาทั้งหลายฟังอีกว่าเศรษฐีคนหนึ่งมีที่ดินที่เกิดผลดีอย่างมากเขาจึงคิดว่าฉันจะทำอย่างไรดีฉันไม่มีที่พอจะเก็บพืชผลของฉันก็คิดอีกว่าฉันจะทำอย่างนี้จะรื้อยุ้งฉางเก่าแล้วสร้างให้ใหญ่โตกว่าเดิมจะได้เก็บข้าวและสมบัติทั้งหมดไว้แล้วฉันจะพูดกับตนเองว่าดีแล้วเจ้ามีสมบัติมากมายเก็บไว้ใช้ได้หลายปีจงพักผ่อนกินดื่มและสนุกสนานเถิด แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่าคนโง่เอ๋ยคืนนี้เขาเขาจะเรียกเอาชีวิตเจ้าไป แล้วแล้วสิ่งที่เจ้าได้เตรียมไว้จะเป็นของใครเล่า คนที่สะสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตนเองแต่ไม่เป็นคนมั่งมีสำหรับพระเจ้าก็จะเป็นเช่นนี้ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
ก็เป็นที่แน่นอนนะครับว่าคนเราก็ต้องการจะมีชีวิตที่ดีก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้คำว่าดีชีวิตที่ดีของแต่ละคนนั้นก็ ก็แตกต่างกันออกไปนะครับหมายถึงอะไรนะครับบางก็ว่าเราจะได้ มีความสุขสบายไม่ต้องทำอะไรนะครับหรือว่ามีทรัพย์สมบัติไว้เพียงพอนะครับจนกระทั่งไม่ต้องยากลำบากนะครับก็เป็นลักษณะแบบนั้นเศรษฐีในเรื่องที่พระเยซูเจ้าเล่าเขาก็อยากจะ เก็บสะสมสิ่งต่างๆไว้นะครับนั้นอยากจะได้ พืชผลที่ดีจากผลผลิตของเขานะครับแล้วก็จะได้ในปีถัดๆไปจะได้มีชีวิตอย่างสะดวกสบายนะครับแต่ว่าเขาก็เป็นคนโง่ในในสายตาของพระเป็นเจ้าเขาไม่เป็นคนที่ไม่ฉลาดนะครับขณะที่ในบทอ่านบทแรกสิ่งที่ดีในสายตาของพระเจ้านั้นนะก็คือพระพรพระสถานที่พระเยซูเจ้าได้ทรงประทานให้การไถ่บาปที่พระองค์ทรงลบล้างบาปของเราและทำให้เราเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่แหละเป็นชีวิตที่เราพยายามที่จะแสวงหาฉะนั้นดังนั้นความดีของเราการชีวิตที่ดีของเราก็คืออะไรก็คือการที่พยายามที่จะชำระตัวเองให้สะอาดบริสุทธิ์รักษาตนให้บริสุทธิ์อยู่เสมอและชีวิตมีชีวิตอยู่ในพระพรของพระเป็นเจ้าชีวิตของเราแสวงหาพระเป็นเจ้านั่นเองและแน่นอนนะครับพระพรพระสถานในการไถ่บาปเนี่ยก็ พระเป็นเจ้าก็มีพระประสงค์สำหรับเรานักบุญเปาโลในวันนี้ในตอนท้ายในบทจดหมายของท่านถึงชาวเอเฟซัสก็บอกกับเรานะครับ เราเป็นผลงานของพระองค์ถูกสร้างมาในนามพระคริสตเยซูเพื่อให้ประกอบกิจการดีซึ่งพระเจ้าทรงกำหนดล่วงหน้าให้ปฏิให้เราปฏิบัติดังนั้นวันนี้เราก็ทบทวนว่าพระเป็นเจ้าทรงมีพระประสงค์สำหรับเราแต่ละคนอย่างไรตามสถานะตามบทบาทและพยายามทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุด ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มจุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายบรรณาการแด่พระองค์ด้วยใจจริงใจอิสระและพระสถานของพระองค์จะได้ชำระข้าพเจ้าทั้งหลายให้บริสุทธิ์เพื่อประกอบพิธีกรรมนี้อย่างเหมาะสมด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอพระคุณพระองค์ตลอดกาลพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าทรงชีวิตแท้จริงพระองค์ประทับอยู่ทั่วจักรวาลและโดยเฉพาะในมนุษย์ที่ทรงสร้างขึ้นมาตามภาพลักษณ์ของพระเจ้าให้เป็นเครื่องหมายแสดงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์พระองค์ทรงเรียกมนุษย์ให้ทำงานประจำวันร่วมกับพระองค์ในแผนการเนรมิตสรรสร้างพระองค์ประทานพระจิตเจ้าแก่เขาเพื่อเขาจะได้เป็นผู้สร้างความยุติธรรมและสันติภาพในพระคริสตเจ้าผู้ทรงเป็นมนุษย์ใหม่ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน
พระเจ้าจอมจักรวาล พระสิริ แผ่ไปทั่วฟ้าดิน สาธุการพระเจ้า
สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนาม
ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า
สาธุการพระเจ้า
สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการพระทรงพระกรุณาทรงพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าได้ทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่อไถ่บาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสพระสังฆราชฟรานซิสเซเวเกรงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิดในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญราศีนิโคลัสและบุญราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดจะทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลดล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลดล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลดล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ขอพระกายพระคริสต์เจ้าคุ้มครองนำข้าพเจ้าทั้งหลายไปสู่ชีวิตนิรันดร ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้การรับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าบังเกิดคุณประโยชน์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อจะได้รู้จักใช้พระพรปัจจุบันอย่างถูกต้องและรู้ความสำคัญของพระพรนิรันดรด้วยเถิด พระองค์ท่านทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าหน้าสองร้อยสี่สิบเก้า ขอโปรดให้จิตใจ ลูนิสัยใครพระธรรม มีจิตคิดใครนำผู้อื่นรู้จักพระองค์ อัลเลลูยา อัลเลลูยา ด้วยศีลบาปข้าเชื่อมีส่วนในเครือยิ่งใหญ่ มีสิทธิ์จะกล่าวรำไป ขอใครข้าแต่พระบิดา ข้าใครเป็นเหมือนพระคริสต์ขอโปรดสำเร็จเถิดนา ข้าจะเอื้อนกล่าววาจา ตอบพระกรุณาอย่างไร ขอโปรดให้จิตใจ ลูนิสัยใครพระธรรม มีจิตคิดใครนามผู้อื่นรู้จักพระองค์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา